ปลาตะเพียนสองตัว ทำความสะอาดเลยเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง ตัวนี้อันนั้นมัน ใส่กับเกล็ดมันเฮาสิหมก ส่วนหัวก็ต้มก้อยกับลาบ สิหมก ก้อยเฮาใส่เกลือ
ซุ่มอันหมู่อีบีมบ่
เกลือแล้วไปใส่หมูแดงใส่ข่า มะขามเปียกพี่น้องมันบ่สมเฮาเอาหมูแดงมาใส่เติม ตะไคร้ ใบมะกรูดเดี๋ยวรอมันเดือดเฮาเอาปลาลง น้ำเดือดแห้ง ใส่สมหมูแดงนำ เอาปลาลงพี่น้อง นี่ก็เตรียมหอมพี่น้อง สะระแหน่ใบมะกรูด ต้นหอมหอมเปรย์ เฮาก็
เออ
คั่น ตัวนี้คั่นให้น้ำมันออกเลยก้อย ใส่น้ำต้ม เฮาจังค่อยไปปรุงให้มันเป็นผง ปรุงมักสุกก็จังเอามาคั่วเอา ปรุงกันเลย ใส่หอมแดงบุบ
มีแต่ศาสตร์เฮียนยาก
น้ำปลา ชูรสเกลือ
ได้ข่อยอันนี้เลยได้ข่อย
ชูรสน้ำปลาเกลือ ใส่หอมแดง หน่อย เดี๋ยวเอาไปหมกใบตอง มันมีเกล็ดมันกับกระเพาะมัน มีไข่ หมกใบตองเขาเอาจะไป ค้างเตาถ่าน
ตึกตีละบัด บ่ตึกตึกอันว่านแล้วก็อยู่หน้าตลอดพอ
น้ำปลา ชูรส
แม่ก็ไปถามไปนี่ว่าบ่ทราบ
พริกป่น ข้าวคั่ว สะระแหน่
ป้าอันอยู่
ใบมะกรูด
ป้าซุ่มนี่ไปอำเภออยู่
ชีฝรั่ง
ไปเอาใบไม้เรือ
หอมแดง ก้นมัน
ตอกประตาก ไปลงมาตา
ตันได้ก็ได้แค่สี่พัน
เอามือสุบถุงคั่นมัน ชิม มันผสมเฮาเติมบักนาว ปงปงปง สุกแล้วพอดีแล้วปรุงเลยต้ม ลาบเขาสิลวนให้มันสุกนะครับลาบสุกตัวนี้ เอาลวน ให้มันสุกเลยพี่น้อง ปรุงเลย พริกป่น
บ่ได้ติ
ข้าวคั่ว น้ำปลา สรุดนิดหน่อย หอมแดงหอมปีใบมะกรูด สะระแหน่ น้ำมันหน่อยครับเพิ่มน้ำต้ม เอาน้ำต้มปลาใส่ ซิมเบิ่งบัด พอดีแล้วครับ เพิ่มความ สม มะนาวเพียงหนึ่ง หอม เป็นอันสำเร็จ เกล็ดมัน กับไข่ เป็นตาแซ่บครับเว้ย เบิ่งสิมึง บอกได้เลยว่าขมอำลำ <laughs>